สวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะ ขอต้อนรับกลับสู่การแข่งขัน StarCraft ครับ อยู่กับผม Pingac ในรายการ The Dreamhack Last Chance สองพันยี่สิบสอง รอบ Main Playoff และ การเจอกันระหว่าง Cure และก็ Zest ฮะ Zest ตามอยู่ หนึ่งต่อสอง เกมครับ ใครถึง สาม เกมก่อนชนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ Zest ก็จะพลาดไม่ได้แล้วนั่นเอง ก่อนเข้าสู่ map ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ที่คอยเป็นกำลังใจสนับสนุนพูดคุยในคอมเมนต์กันนะ ให้เขาเรียกว่ามีกำลังใจไปต่อรวมถึงท่านที่กดสมัครด้วยครับ มีเพื่อนๆหลายท่านกดสมัครมาแล้วแบบบางทีแบบโอ้พี่ผมแค่อยากช่วยอยากให้เออไม่ต้องประกาศชื่อผมก็ได้แหละหลายท่านก็ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็เชิญชวนเหมือนกันก็ช่วยๆกันฮะ เพราะตอนนี้ผมก็คลิปด้วยขายไก่ด้วยเอาทุกทางเหมือนกันครับผม สู้กันต่อไปเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันฮะ หลายๆท่านก็น่าจะหนักหน่วงอยู่ครับ ก็ใช้ชีวิตระมัดระวัง มาดูเกมกันดีกว่าครับ Cure ฮะ Red Terran ขวาบนของแผนที่ครับ เมื่อสักครู่ก็ Zest นะ Blue Protoss ซ้ายล่างของแผนที่ครับ Glittering Ash นั่นเองครับ ซึ่งจะอยู่กันคนละ map แล้วเขาเรียกว่า expand กันได้แบบยาวๆเลยอ่ะ มันเดินอ้อมกันไกลฮะ ในส่วนของต้นเกมนั้น meta มาตอนนี้ก็เล่นปกติครับ หนึ่งแก๊สก่อน เอ่อ หนึ่งแก๊ส หนึ่ง rax ครับ หนึ่งเก้า unit แล้วก็ไป Fast Expand Nexus มาแล้วรอแล้วครับ ทางฝั่ง Zest ส่วนทางฝั่ง Cure ก็ปิด ramp เหมือนเดิมนะครับ Terran ส่วนใหญ่ก็เน้น save ramp บนไว้ก่อนครับ การปิด ramp ก็จะวาง barrack กับ Supply Depot ครับ แล้วก็อาจจะมีอีกหนึ่ง Supply Depot หรือว่าเอา unit มาซ้อนดักไว้ก็ได้ครับ แล้วจะเป็น First Reaper หรือเปล่าเอ่ยยังนะ เป็น First Marine ครับ ไม่ได้เล่นเร่งรีบ Reaper ไป Scout แต่อย่างใดครับผม อัพ Orbital Com มาแล้วก็เอา Marine มาก่อนทางฝั่งเนี้ยเป็น Pylon แล้วก็ Cybernetic Core ฮะ เพื่อที่จะไปต่อได้ครับ มี Stalker แล้วก็อัพ Blink หรือเปล่า เดี๋ยวต้องมารอดูครับ ที่ Twilight Council Cure เลือกใช้เป็น Marine ไป Scout แทนฮะ แล้วก็สองแก๊สเรียบร้อย Cybernetic Core อ่าเป็นในส่วนของ Stalker จริงๆด้วยครับ ก็น่าจะเป็น Stalker Blink ทางฝั่ง Cure จะตอบโต้อะไรมาเนาะ จุดสังเกตการวาง base นะฮะ เขาจะวางจุด ramp ที่ Reaper กระโดดขึ้นได้ครับ แต่ทางฝั่ง Cure ก็เหมือนจะรู้เหมือนกันว่าน่าจะโดนแบบนั้นก็เลยไม่ได้เร่ง Reaper ในช่วงต้นเกมครับ เลือกมาเป็น Hellion แล้วก็เป็น Marine ฮะ unit ช่วงต้นเกมครับ แล้วก็จะไป Starport ละ ก็น่าจะเป็น Medivac นั่นเอง ทางฝั่ง Zest ขึ้น Stargate ครับ เราจะมาเล่น Air Unit นะ มีหยิบ Adept มาก่อนก็ไว้กันบ้านเล็กน้อยครับ ทางฝั่ง Zest เลือกใช้ Scout อย่าง Stalker มา อู้ดีเลยนะ Stalker กิน Hellion ได้สบายมากเลยครับ คือถ้าเดี่ยวๆเนี่ย Hellion เรียกได้ว่ากับ Stalker ได้แต่ได้แต่หนีอะ Mobility Stalker ฮะหันเร็วกว่าไง Hellion เขาจะมีจังหวะ Turning Point เห็นไหมฮะ และ Adept ไหลมาแล้วจังหวะนี้ Adept เติม damage ได้นะโอ้ใช้ unit แค่สองตัวเท่านั้นนะป่วนจัดๆเลยครับ Zest แล้วก็ได้ Marine ไปแล้ว แล้ว Widow Mine ฝังตัวมาจังหวะนี้ก็ไม่เข้าอะรับเฟดมาโอเคบล็อกบ้านอยู่ครับ เข้าไม่ได้เหมือนกัน อ่าไม่ให้ออก ไม่ให้ออกจังหวะนั้นก็กำลังขึ้น Twilight Council อยู่นะ Zest พยายามไล่ฮะ ได้ Adept ไหมต้อง tank damage กันดีๆครับ shield หมดแล้วทั้งสอง unit เลย อู้แล้วก็ได้ Hellion แต่นี่โอเค drop มาดักหน้าปากซอยครับ จะขอสองขอหนึ่งคลิกเท่านั้นเรียบร้อย one more right click ฮะ จังหวะนี้ Oracle มาครับ เสียไปสอง unit แต่ก็ยังไม่หยุด harass ครับ แล้วก็ไหลไถต่อยาวๆครับ Energy หมดพอดีหรือเปล่า Energy กำลังจะหมดเอา เอส ซี วี ดีกว่าครับ แน่นๆกว่าเรียบร้อย แต่จังหวะนี้ทางฝั่งคิวก็จะสวนด้วย Medivac Marine เหมือนกันนะ โอ้โหแต่เสีย เอส ซี วี ไปเยอะเลย แล้วก็กำลังจะได้โอ้โหได้ Marine อีก แล้วก็ drop มา โอ้โห Rush Void Ray ครับเรียกเป็น Void Ray มา Void Ray น่าจะกันไหวอยู่นะ มี Stalker มาช่วยเติมแล้ว Stalker ต้องเคลียร์เรียบร้อยไม่มี Medivac ครับ Marine กองนี้แตกหมดนะ แต่ก็ทำ Zest supply block ได้เหมือนกัน แล้วพยายามจะใช้ชีวิตที่คุ้มค่าที่สุดครับ โดยการวิ่ง suicide เข้าไปที่แนว mineral line ครับ ก็ได้ probe มาอีกสองจังหวะบวกแลกกันไปแลกกันมาเป็นคิวเจ็บกว่านะ เออเสีย Medivac ไปเสีย Marine ไปทั้งชุดเลยครับ สวนไหม ต้องสวนแล้วมาแล้วครับ Oracle ครับ แต่ Energy มีขีดหนึ่ง จะทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันขนาดไหนต้องรอดูครับ สิ่งที่เขาจะทำได้ก็ป่วนแนว Mineral Line หรือว่าเจอ Army ก็ยิง Army ทิ้งให้หมดเลยฮะ ด้วยปริมาณครับ Oracle น่าจะคือมันหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อห้าได้อยู่นะหนึ่งต่อห้า Marine อะไรอย่างเงี้ยยิงถอยยิงถอยยิงถอยครับ Marine ที่ยังไม่มี Stimpack ก็เหนื่อยไงครับ เพราะว่า Stimpack ของคิวยังอยู่ใน Production Line อยู่เลยครับ แล้วก็มา Proxy Pylon ตรงนี้กะว่าจะปิดเกมแล้วครับ Zest โอเค Nexus ที่สามมา อันนี้เป็น Pylon นะ เอาไว้เติมของฮะ เติม army ใกล้ๆครับ ตรงนี้เรื่องมาเป็นไวกิ้งมากันก่อนเพราะเห็น Void Ray เมื่อสักครู่นี้นั่นเองฮะ ก็พยายามจะสับ tech สู้กันอยู่ครับ ไวกิ้งก็ไว้เป็น unit ที่เก็บ Void Ray ได้ดีครับ แต่เจอ Stalker ก็มึนเหมือนกันฮะ ต้องในส่วนของไมโครแม่นๆนิดนึง เราก็เติมของกันหน้าบ้านเลยครับ อันนี้ก็มารอซ่อม มาแล้ว รู้แล้วว่าจะโดนฮะ คือรู้อยู่แล้วครับ ดูฮะ รุมซ่อม รุมซ่อมกัน ก็อ่า ก็เก็บตัวซ่อมก่อนนะ บังเกอร์ยังไม่ยุ่งครับ โอ้แล้ว warp แล้วถ้ามี battery shield ตรงนี้อีกนี่ปวดเลยนะ blink ขึ้น นั่นไงผมว่าแล้ว แล้ว โอ้โห tech tech shield ไม่เสร็จด้วย โดน deny งานหยาบแล้วครับ แล้วก็เก็บในส่วนของไวกิ้งฮะ แล้วก็ blink ลงมาเล่นกันข้างล่างครับ แล้วก็ kite เอา Void Ray ออกมา Void Ray ระยะยิงมันไกลนะ ยังมี Oracle ครับ ยังไง Oracle ยังไม่ได้เข้าด้วยซ้ำมาหลอกกินกันตรงนี้ก่อนคิวเจ็บหนักมากๆเลยครับ เล่นกับ high ground ฮะ มันยิงแหงนขึ้นได้ครับ พยายามจะเอา เอส ซี วี อ่ะมาช่วยรับ damage ฮะ แล้วก็เอา Marine อ่ะยิงเป็นแถวสองครับ สิ่งที่ทางฝั่งคิวทำอยู่ครับ แต่คิวก็เจ็บกว่านะ supply drop มา เจ็ดสิบสาม แล้ว และ Zest อาศัยจังหวะได้เปรียบตรงนี้ไง blink ยัดเข้าไป แล้ว blink ติด cooldown อยู่ Stalker โอเค ยังหลบลงมาได้ครับ supply ไม่ได้ drop อะไรมากครับ เก้าสิบเอ็ด นะ แล้วก็ mass up กลับมาเป็น เก้าสิบเจ็ด ครับ คิวหลังชนฝาแล้ว เจอเผาทรัพยากรไปเรื่อยๆฮะ unit loss พุ่งไป สองพันแปดร้อย ครับ ตามกันยับยับเลย ทำไมถึงตามยับยับแล้วไม่มี army มาสู้ครับ เพราะว่าตอนนี้ Zest อะสาม base expand อยู่ฮะ ทางฝั่งคิวมีแค่สอง base expand แล้วก็โดนกดหน้าบ้านไว้ครับ แล้วก็เผาทรัพยากร worker ไปรัวๆเลยครับ อ่า ต้องมานั่ง up shield ใหม่ฮะ อย่างเหงาเลยครับคิวเจอระเบิด tech lab ไปนะ ก็ว่าทำไมเติมบ่อยจังเรียบร้อยครับ ระเบิด pylon ทิ้งไปครับ ได้เปรียบอยู่นะ ตอนนี้ดึง income มาได้ฮะ Zest พยายามจะสวนคืน ก็น่าจะต้อง Colossus ปะเออ ผมว่าน่าจะ Colossus นะ Colossus Stalker เนี่ย work มากเลย เพราะว่าต่อให้มีไวกิ้งมา Stalker มันก็สอยร่วงหมดอะโอเค ส่วนทางฝั่งคิวครับ เป็น comp Marine Marauder Medivac ครับ แล้วก็มี Siege Tank มี splash damage ให้ แล้วก็เจอ harass อีกแล้ว harass ก็คือการปั่นป่วนการเก็บทรัพยากรครับ จะเกิดขึ้นแถวแนว mineral line ของ base ทั้งหลายครับ base expand คือแนว mineral line เนี่ย เวลาเข้ามาป่วนก็จะเรียก harass หรือเข้าไปป่วนบ้านโดยการยิง tech ยิงนู่นยิงนี่ หรือว่าทำให้สร้างช้าลง cancel การอัปเกรดอะไรอย่างนี้ก็ harass ฮะก็คือการขัดขวาง นั่นเองไม่ได้กะว่าจะให้เอาถึงตายนะเป็นการทำให้เสีย timing ครับ โอเคแล้วโอ้โห force field สวยงามมากเลยครับ Zest บังคับสั่งตายฮะ อ้าวแล้วเดินแลบลงมาเข้ามาทีละหนึ่งอย่างนี้ก็ตายหมู่ครับโอ้เจอ siege tank zone ออกไปเหมือนกัน ไม่มีอะไรมาเหยียบระเบิด force field ได้ครับ แล้วทำลาย robotic ก่อน robotic โอ้แตกครับไม่ได้สร้าง Stalker ครับแล้วเจอ Zealot อ้อมหลังมาจังหวะนี้เจอล้อมซ้ายขวาเอาหยาบแล้วเรียบร้อย blink ยัด เก็บ siege tank ไม่ทันครับคิว คือ move move ground unit มาได้ก็จริงครับแต่ siege tank หลุดไปครับช้าไปนิดนึงครับปิด siege mode ช้าไปนิดนึง แล้ว Zest supply นำอยู่เยอะเลยครับร้อยสามสิบเก้ากับร้อยห้าเนี่ย army เจ็ดสิบสามต่อหกสิบครับ เพราะฉะนั้นกองกำลัง ในการรบเนี่ยเขามีเยอะกว่าครับไม่เป็นไรมีอีก base หนึ่งครับ unit ปิดเกมกำลังจะมาครับ Colossus จะเป็นการเขาเรียกว่าทำลายล้างเหล่า Marine Marauder นั่นเองฮะ ก็ยังคง expand base สามไม่ได้ครับเงินก็จะจมไปเรื่อยๆอย่างนี้ฮะทางฝั่ง Cure การน่าเป็นห่วงมากนะปกติเขาจะสี่ base แล้วก็เริ่มสลับ worker แล้ว worker จะลอยไม่เกินเจ็ดสิบนี่แหละฮะทางฝั่งคิวดู worker น้อยกว่าแต่ก็อาศัย mill ครับในการเร่ง income นั่นเองแล้วก็โดน force field เอาไว้เป็นคอขวดแบบนี้แล้วก็ blink ยัดเข้าใส่ทันทีกด Stimpak หนีครับและ Zealot charge รับ damage ให้ครับ ขออีกหนึ่งคลิกเรียบร้อยได้ Widow Mine แล้วก็อีกหนึ่งคลิกฮะได้สอง Widow Mine ไป โอเค base สามฮะมาช้าแต่มานะครับทางฝั่ง Zest Nexus ที่สี่ไปแล้ว เรากำลังเติม Colossus แล้วครับน่าจะคำนวณ supply max เอาไว้แล้วว่าจะมีอะไรบ้างครับ สิ่งที่คิวต้องต้องเผชิญตอนนี้ก็คือการ overrun เข้าใส่เรื่อยๆแล้วล่ะเพราะ supply ตามเยอะเจอกดไปเยอะครับในช่วงต้นเกมครับ ก็ต้องเล่นกับการ micro unit แล้วก็การคุม map ครับแล้วก็ เดา tech ด้วย แต่นั่นจะรู้แล้วแหละว่า Colossus ครับแต่ไวกิ้งมันจะมาไหวหรือเปล่าเพราะไวกิ้งมันก็ต้องเผชิญหน้ากับ ในส่วนของ Stalker นี่แหละฮะ แต่ถ้าจะเอา base unit อย่าง Marine Marauder ไปซัด Colossus ก็ละลายหมดครับเพราะว่ามันมีทั้ง Zealot ที่เข้าไปตันหน้าให้ Colossus ครับเป็นวงเป็นกำแพงให้ Colossus ยิงอยู่แนวหลังครับ รวมถึง Medivac ยังไงนี่ฮะโอ้โหเอา Stalker เข้าไปล่อ Widow Mine ก่อนแล้วก็ยัดเข้าใส่ทันทีต้องกด Stimpak หนีออกไปก่อนครับคิว แล้ว Colossus ไล่กวาดไล่กวาด Zealot ตันหน้าฮะอย่างที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ครับแล้วก็ warp in เข้ามายัดเลยพยายามจะปิดเกมนี้ไป ได้หรือเปล่าเอ่ยแล้ว force field บังคับสู้บังคับสั่งตายเรียบร้อยไปครับไม่มีอะไรมาเหยียบระเบิด force field ได้เลยครับจังหวะนี้ supply drop มาร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบหกฮะเหมือนนับถอยหลังสู่ความตายครับ ไม่มีไวกิ้งมาสอย Colossus จี จี แล้วครับเกียว เซตค่อนข้างเลือดเย็นเลยฮะเกมนี้ กดแล้วก็เรียกว่ากดให้อยู่กดกดให้มอบ โอเคเลย กลับมาเสมอกันที่สองต่อสองนะก็ไปดีการที่เกมห้าครับโอ้ห้าเกมอีกแล้วอ่ะซีรีส์นี้ สุดจริงๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ติดตามชมกันมาถึงตรงนี้นะฮะถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยครับกับช่อง StarCraft เล็กๆช่องนี้นะครับผม แล้วก็คิดเห็นยังไงกันบ้างถ้า ถ้าเอออันนี้คุยกันท้ายคลิปทริปนี้ว่าถ้า stream Dota เป็นไงแต่ผม rank ไม่สูงนะ แต่ไอ้คำว่า rank ไม่สูงเนี่ยบางเกมก็ตึ้งตึงตึงตึง ก็อย่ามาลองดูลองเออ ผมกำลังลังเลอยู่ว่า Twitch กับ YouTube จะ stream ที่ไหนดีครับแต่ตอนเนี้ย YouTube มันชัดไงก็คือเป็น StarCraft ฮะแล้ว Twitch ตอนนี้ผมก็นั่งเล่น Horizon Forbidden West อยู่เออก็คือเล่นไว้ตัวเองดูนั่นแหละบางทีก็นั่งเปิดดูของตัวเองเล่นเออเพลินดี ไงก็ ลองพูดคุยกันได้ครับยังไงอยู่ด้วยกันเนาะลองดู รวมถึงเดี๋ยวจะมีเนื้อเรื่องของเติร์กใช่ไหมแบบตอนเดียวจบก็ยังดูดูอยู่ครับแต่ตอนนี้ติด ทอดไก่ฮะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับฟอร์กีไก่ทอดตลาดน้อยคนละครึ่งไป LINE MAN ฮะส่งไก่ไป Robinhood ครับรัศมีสิบกิโลฮะ เริ่มต้นอะเมนูประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาท โอเคจริงๆมันมี จี พี มีอะไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันก็ราคาตลาดแหละปกติหน้าร้านผมก็สี่สิบกว่าบาทราคาบ้านๆเลย พอบวกเหมือนค่าบริการแพลตฟอร์มเขาก็ราคาก็จะ rate ประมาณนั้น คือผมอยากให้หนึ่งอิ่มนะ เออหนึ่งอิ่มอิ่มแน่นอนผมมั่นใจผู้ชายอย่างผมอะ หุ่นอย่างผมอิ่มอะ โอเคยังไงฝากด้วยครับฝากทั้งช่องฝากทั้งไก่ทอดแล้วเจอกันเกมห้า ขอบคุณมาก